โอ้โห สว่างจนใช้แทนไฟบ้านได้เลย
ไฟแขวนผนังยานแม่รุ่น ufo ท่านสามารถเลือกได้ครับว่าจะเป็นสีขาว หรือจะเป็นสีเหลือง หรือจะเป็นสีขาวปนกับเหลืองแหมส่องสว่าง อ่าไม่มีไฟมืดตืด มีไฟ โอ้โหสว่างมีใครอยู่ไหมแหมปะไม่มีไฟมืดตืด มีไฟโอ้โหสว่าง แล้วลดความสว่างได้แหมลดความสว่างมาระดับหนึ่งอันนี้เพิ่มความสว่างแหม สำหรับรุ่นนี้นะครับเนี่ยครับ สี่ร้อยวัตต์ครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วเลือกสีได้สีขาวสีเหลืองแล้วก็สีขาวบวกเหลืองครับวิธีติดตั้งง่ายมากครับมันจะมีเนี่ย สายที่โคมยาวห้าเมตร สายไฟโคมที่แผงโซลาร์เซลล์ยาวห้าเมตรแล้วก็สายที่โคม ถ้าเกิดห้าเมตรไม่พอมาซื้อได้ครับ มาซื้อสายสิบเมตรต่อเพิ่มได้ ติดตั้งง่ายอ่ะมาดูติดตั้งง่ายเนี่ยแค่เอาเสียบอย่างนี้เนี่ยปุ๊บ เนี่ยคือการติดตั้งแล้ว เนี่ยเมื่อการเสียบเมื่อท่านเสียบแล้วเวลามันชาร์จไฟเห็นปะ มันจะเป็นแบบ ไฟแดงกระพริบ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  แหมฮะ แล้วอันเนี้ยมันสว่างกว่ารุ่นอื่นเพราะว่า คนทำเขาฉลาดเว้ยมันเป็นเลนนูนเห็นปะเนี่ยเลนนูนช่วยในการกระจายแสงอ่ะ แล้วคำว่าปิดเปิดอัตโนมัติคืออะไรอ่ะอันนี้เห็นแผงโซลาร์เซลล์ปะ กลางวันมันก็จะชาร์จอ่ะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ปิดแผงโซลาร์เซลล์เห็นปะครับ ถ้าเกิดมีอะไรมาบังแผงโซลาร์เซลล์ อย่าใช้คำว่าอะไรมาบังถ้าแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้รับแสงสมมติเป็นกลางคืน กลางคืนปุ๊บมันก็จะติดเองอ่ะพอกลางวันปุ๊บอ่ะมีแสงมาไก่ขันเอกเอกเอกเห็นปะครับ เมื่อกลางวันไก่ขันมีแสงมาเพียงพอให้แผงโซลาร์เซลล์รับแสงมันก็จะทำการชาร์จอ่ะพอกลางคืนปุ๊บแสงไม่มีผมสมมติว่าแสงไม่มีนะครับเห็นไหมครับมันติดอัตโนมัติครับอ่ะ เป็นรุ่นเปิดปิดอัตโนมัติครับ ตัวโคมนี้ใหญ่มากเส้นผ่านศูนย์กลางสามสิบห้าเซนนี่ครับ ตัวโคมรอบๆดูครับสวยงามตะการตากันน้ำครับ เอาไปตากฝนก็ได้ เวลาติดตั้งเนี่ยก็ห้อยแล้วแสงสว่างมันก็จะตกลงมา เนี่ยครับรุ่นนี้สว่างครับเพราะว่าเป็นเลนนูนช่วยกระจายแสง แล้วก็มีตัวยานแม่ กระจาย กระจายแสงสะท้อนแสงออกไปเหมือนเป็นกระจก ให้แสงสว่างสว่างมาก
โอ้โห มันสว่างมากครับ อันนี้เป็นไฟสีขาวครับ อันนี้เป็นไฟสีเหลืองแหมไฟขาว แล้วก็มีไฟขาวเหลืองผสมกัน มองด้วยตาเปล่า มองด้วยกล้องอาจจะไม่เห็นครับ ต้องมองด้วยตาเปล่า อันนี้ไฟสีเหลือง สีขาว
โคมไฟรุ่นยานแม่รุ่นนี้ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดท่านสั่งซื้อดูคลิปนี้สั่งซื้อท่านขอรับราคาพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ำครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิ่งที่ท่านจะได้รับคือ หนึ่ง โคมไฟยานแม่ ทรงวินเทจ สวยหรูตะการตา เห็นแล้วแบบชอบอะผมยังอยากได้เลย แต่ของมีน้อยเอาไว้ให้ลูกค้าดีกว่า แล้วก็มีรีโมทให้ครับ แล้วก็รีโมทไม่ต้องซื้อถ่านให้ครับ เพราะว่ามีถ่านให้ แล้วก็มีชุดติดตั้งน็อตพุก เอาไว้ยึดแผงโซล่าเซลล์ นี่ครับ แผงโซล่าเซลล์ก็มีให้ในตัว ค่าไฟศูนย์บาทไม่ต้องกลัวจ่ายค่าไฟแพง เปิดปิดอัตโนมัติ ทุกเย็นมาเปิดเอง เช้ามาปิดเอง ค่าไฟไม่ต้องเสีย ไม่ต้องกลัวโดนไฟช็อต
อันนี้สว่างมาก ดูนะครับ รอบๆนี่โห สุดยอดมากเลยครับ ดูครับ ดูความสว่าง ถ้าเกิดสมมติลองปิดนะครับ รอบๆนี่มืดครับ เห็นไหมครับ รอบๆจะมืด แต่ถ้าเกิดเราเปิด โห ดู บันดงบันไดนี่ เรียกว่ามีแสงสว่างครับ อ่า ลองปิดใหม่นะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเกิดไม่มีไฟอย่างนี้ เราต้องเปิดครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย
แถมดีไซน์สวยงามเท่ เอาไปแขวนร้านน่ะ ร้านจะร้านท่านจะดูแพงมากเลย อย่างผมเนี่ย ร้านขายหมูสะเต๊ะ เปิดหน้าบ้าน ตอนแรกคนไม่ค่อยเข้า พอเอาไฟดวงนี้ไปแขวนแค่นั้นแหละ คนเข้ามาดูเต็มเลย เข้ามาดูไฟ เอ้ย ไฟมันเท่ดีว่ะ เข้ามาดูไฟ ไฟสวย พอเขาเห็นไฟปุ๊บ ผมก็ปิ้งหมู ให้กลิ่นมันเข้าไป พอกลิ่นมันเข้าไปปุ๊บ อุ้ย ไฟก็สวย ได้กลิ่นหมู อุ้ย เขาเริ่มหิว เขาก็ซื้อหมูกับผมแหมแล้วเขาก็สนใจอยากได้ไฟไปเพิ่ม ก็ขายไปหลายอันแล้ว บอกว่าอยากได้ไฟอยากได้ไฟก็ขาย ผมขายหน้าร้านแพงกว่าที่ขายให้ท่านอีกนะ หน้าร้านอันละพันสอง แต่ผมขายให้ท่าน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีด้วย เขามาถามซื้อเนี่ยไปถามลูกค้าที่ซื้อหมูสเต๊ะผมนะ เขาได้ไปอันละพันสอง ท่านซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถามว่าแพงไหมผมบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่าท่านได้ทั้งโคม ได้ทั้งแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ส่งฟรี เพราะว่าท่านจะติดตั้งใช่ปะไฟโคมไฟแบบสวยๆอ่ะ โอ้โห ราคา ห้า หก เจ็ด แปดร้อย ไหนจะค่าสายไฟอีก สามสี่ร้อย ค่าชงค่าช่าง ค่าสวิตช์ ติดตั้งไม่ดีไฟช็อตตายหาอีก แต่เนี่ยไม่ต้องง้อช่าง ติดตั้งได้ง่ายๆ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผู้หญิงก็ติดตั้งได้ ติดตั้งไม่ได้ก็ทักมาโทรมาเดี๋ยวผมสอนติดตั้ง มันจะติดตั้งยากอะไร แค่เอาสายมาเสียบกัน แล้วก็เอานี้แขวน เอาแผงไปรับแสงบนหลังคา แค่นั้น สุดยอดมากเลย